สวัสดีค่ะ คนไทยคนนี้ หน้าโง่ หัวโบราณ บ่มีสมอง ก็คือผู้หญิงคนนี้ด้วย เพราะว่าดูเขา ดูทุกคนที่ว่าเขาเข้ามาในเมืองไทย เขาเข้ามาหาเงิน คนไทยมักให้โอกาส แต่ตัวเองก็เลยเดือดร้อน ก็เลยมันเกินไป ด่าคำว่าโง่ ด่าคำว่าบ่มีสมอง FC ที่บ่มีสมอง FC ที่หัวโบราณ ผู้หญิงคนนี้นะคะ ฝากถึงแหน่เด้อค่ะ นายจ้างผู้หญิงคนนี้ เลิกได้แล้ว เลิกจ้าง อย่าให้ผู้หญิงคนนี้มาเหยียบแผ่นดินไทยอีกเลย มันเจ็บจี๊ดไปเลย มันดุ มันเว้าแฮงเกินไป แรง ไม่ใช่ธรรมดา แรงมาก คำด่าคำนี้ ด่าคำว่าบ่มีสมอง ด่าคำว่าโง่ เป็น FC โง่ๆ FC หัวโบราณ ถ้าผู้ใดฟังแล้วก็รับบ่ได้ เป็นอิหยังนักหนาฮะ เป็นอิหยังกันนักกันหนา ก็คือมาโพดแท้ มาหากินบ้านเขา มาดูถูกเขา ในเมื่อซุกหัวนอนก็อยู่ประเทศเขา มันก็บ่ไหวแล้วเด้อ นางเอ้ย โตบ่ต้องข้ามมาดอกประเทศไทย ฝากแหน่เด้อค่ะ ฝากถึงหัวหน้าหมอลำเพชรลำเพลินแหน่เด้อ ข้อยเป็นคนหนึ่งที่เป็น FC เจ้า สนับสนุน ดูคลิปเจ้าทุกมื้อทุกมื้อ ข้อยฝากเจ้าฟ้องอีอันนั้นเลย ฟ้องเลยเด้อ อย่าให้มาเหยียบแผ่นดินไทยไป อย่าให้มาหากินในแผ่นดินไทยไป คือบ่ชอบบ่มักเลย คำเว้าเนี่ย มันดูถูกกันเกินไป มันเกินไปโพด เว้าแฮงเกินไป บ่อยากสิเว้าคำอื่นเลย อยากสิบอกว่านายจ้างเลิกจ้างซะ เสียดายตังค์กับผู้หญิงคนนี้นะ ผู้หญิงลาวคนนี้นะ คนที่ออกมาด่าคนไทยอะ ทั้งที่คนไทยน่ะ เขาให้โอกาสคนลาว คือเป็นบ้านพี่เมืองน้อง คนไทยไม่ค่อยดูถูกคนลาว บ่เคยดูถูกคนลาว มีแต่คิดว่าคนลาวนี่เป็นเมืองบ้านพี่เมืองน้อง ผู้ใดลำบากกับคนไทยก็ซ่อยเหลือ เขาก็บ่ได้ถิ่ม อิหยังคือมาเว้าคักแท้ โง่นี่ก็หนัก ไม่มีสมองก็หนัก หัวโบราณมันก็หนัก มีแต่คำหนักๆ ทั้งนั้น ฝากถึงแหน่เด้อค่ะ ฝากถึงนายจ้างเขา เลิกจ้างผู้หญิงคนนี้ซะ มันบ่ไหวแล้ว ข้อยก็เป็นคนไทยคนหนึ่งที่ฟังหมอลำ ข้อยก็เป็นคนไทยคนหนึ่งที่เป็น FC หมอลำทุกคณะที่ข้อยชอบฟัง ที่ข้อยเบิ่งสาวคำหล้า ข้อยก็คิดว่า เขาก็ผลัดบ้านผลัดเมืองมาหาเงิน มันก็น่าสงสารอยู่นะ เขาดิ้นรนมาหาเงินเพื่อครอบครัวเขา ข้อยก็ว่าเขาน่าสงสารอยู่ ถึงเขาสิเสแสร้ง เขาสิหยังก็อย่า ข้อยก็ว่าเขาเป็นคนถ่อมโต ฮู้จักกาลเทศะ ฮู้จักผู้ใหญ่ผู้น้อย ทุกคำที่เขาเว้า เขายกมือไหว้ ถึงผู้หญิงคนนั้นสิบอกว่าเขาเสแสร้งก็อย่า แต่เฮาดูแล้ว เฮาเบิ่งแล้ว เขาก็เป็นเด็กน้อยผู้น่าสงสาร น่าให้โอกาส คนคนหนึ่ง ถึงเขาเสียงดีบ่ดีก็อย่า บ่ต้องไปดูถูกเขา เขาฝึกหัดกันได้ เขามีครูบาอาจารย์ ผู้ใหญ่บ้านสายจวด ฟ้องมันเลยเด้อ มันคือเว้าหนักแท้ คำว่าโง่ๆ นี่มันบ่แม่นแค่ FC ที่มันดูถูก มันมองถึงไปถึง มันพออยากเว้าว่าผู้ใหญ่บ้านก็คือกัน รับได้จั่งใด เขาก็ต้องเว้าแบบนี้ เสียงก็บ่ดี เสียงก็เป๋ คือคนฟังนี่ เขามาด่าคนฟังแทน เขามาด่า FC แทน แทนผู้ใหญ่บ้านพร้อม มันเกินไปแล้ว ผู้ใหญ่บ้านเขาให้โอกาส ให้โอกาสคนทะเยอทะยาน รู้จักสู้ เขาข้ามน้ำข้ามโขงมา ก็คิดว่าเป็นลูกเป็นหลานเพิ่น เพิ่นก็คงจะฮักด้วยชะตา เพิ่นก็คงถูกกัน อิจฉาเขาน้อ อีนางเอ้ย อิจฉาเขาน้อ อีหล่าเอ้ย โตน่ะบ่ได้ดีคือเขา โตก็อิจฉาเขา อิจฉาเขาน่ะมาด่าหะด่าห้าม คนไทยน่ะ เขาพร้อมที่สิให้โอกาสเบิดทุกคน ให้โอกาสคนดี คนคือโตน่ะ มันบ่มีหม่องสิเหยียบ แต่ต่อไปนี่ มันบ่ไหวแล้ว เปลี่ยนแปลงตัวเองซะ เบิ่งๆ แล้วก็คือสิเปลี่ยนแปลงบ่ได้ คือสิเป็นนำฮอดนั่นพู้น คือสิเข้าเส้นแล้วล่ะเบิ่งทรง เปลี่ยนแปลงบ่ได้ดอกนิสัย นิสัยขี้อิจฉา โรคขี้อิจฉา โอ้ย อีหล่าเอ้ย บ่อยากเว้านำเด้ ถ้าแม่นลูกหลาน สิค้อนไล่ฟัน ค้อนไล่หาบมัน หาดมัน สิผูกมัน แส้ตีมันเบิ่ง มันลูกมันหลาน เกินซะ นายเป็นแนวนั้น รับบ่ได้ ลูกไผหลานไผก็สอนแหน่เด้อค่ะ รับบ่ได้ ขี้อิจฉามันขึ้นสมอง เฮ้ย อิจฉาเขามาด่าเขา ด่าให้ผู้ใหญ่บ้านสายจวดเพิ่นบ่รับ ให้เพิ่นเลิกรับ เพิ่นบ่เลิกดอก เพิ่นบ่เลิกรับดอก เพิ่นแฮ่งสิอีโตนนั่นน้องคำหล้าอีกซ้ำ โอ้ย เวียนหาคุกเนาะ ซ่างเป็นคือเวียนหาคุกแท้เนาะ อีหล่าเอ้ย เห็นแล้วก็รับบ่ได้ มาเจ็บคักแท้ละเฮ้อ เจ็บคักแท้วะ FC หน้าโง่ FC หัวโบราณ โอ้ย กูสมาเจ็บแท้เด้ เจ็บคำเว้าอัน อีนางอันนี้ FC หน้าโง่ FC หัวโบราณ หน้าเหี้ยม ก็เว้าไปเบิด โอ้ย แค่นี้เด้อพี่น้องเอ้ย สวัสดีจ้า เว้ามาละแค้นซัง ซังคำเว้าของคนคนนี้